สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's day ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ เพื่อนๆเขียนเข้ามาคุยกันได้นะคะ รายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆค่ะ เขียนเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนะคะ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกมาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งค่ะ กดได้ตามนี้ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆ ภาคเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันนี้นะคะ ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ มีลมอ่อน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนค่ะ ฝนละอองตอนบ่ายโมงนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด มีฝนค่ะ ที่อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นค่ะ มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึงห้าโมง หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด มีฝนตกนะคะ ที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก มีฝนตกตอน แปดโมงถึงบ่ายสองค่ะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสอง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน สิบโมง และ สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะ ฝนหนักค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด มีฝนตกค่ะ ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึงบ่ายสาม สองจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบโมงถึงเที่ยงค่ะ และตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น มีฝนวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตอนบ่ายโมงนะคะ มีฝนตกถึงสี่โมงเย็นค่ะ และตกอีกทีตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ปริมาณฝนถึงสี่โมงเย็น ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีฝนตกตอนแปดโมงถึงสิบโมงค่ะ และตกอีกทีตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ฝนหนักนะคะ ปริมาณฝน แปดโมงถึงสิบโมง สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สองจุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนแปดโมงถึงสิบโมง และหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด มีฝนตกค่ะ ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ตอนบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็น มีฝนตกค่ะ ฝนปานกลางนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงหกโมง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงหกโมงเย็นค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มีฝนนะคะ ความเร็วลมสูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ความเร็วลมสูงสุด สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงแปดโมงนะคะ และตกอีกทีตอน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนถึงแปดโมง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สามทุ่มถึงเที่ยงคืน สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอน แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง และ หกโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีฝนค่ะ ที่อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ มีฝนตกตอน เก้าโมงถึงบ่ายสาม ตกอีกทีก็ตอน หนึ่งทุ่มนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสาม สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ และ หนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงและตอน สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มีฝนตกนะคะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ และลพบุรีค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะ ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝนถึงบ่ายสาม ห้าจุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายสองและตอนหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีฝนค่ะ ที่อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี มีฝนตกละอองนะคะ ตอนบ่ายสามค่ะ ลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝน ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีฝนตกนะคะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึงสี่โมงเย็น หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มีฝนนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอลำสนธิ มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงค่ะ ตกอีกทีก็ตอนบ่ายสามถึงหกโมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็น สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง และตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ ที่อำเภอเมืองมีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงนะคะ หกจุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ตอนบ่ายสามและตอนสองทุ่มถึงสี่ทุ่มมีฝนตกนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงหกโมงเย็นค่ะ ตกอีกทีตอนสี่ทุ่มนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงหกโมงเย็น สองจุดแปด มิลลิเมตร ตอนสี่ทุ่มนะคะ ไม่ได้มากเลยค่ะ เหมือนไม่ได้ตกนะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน เจ็ดโมงถึงเก้าโมงค่ะ แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น อีกรอบนึงนะคะ ตอนสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ มีฝนตกนะคะ มีฝนตกถึงวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนถึงสี่โมงเย็น สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอน แปดโมงเช้า ตอน สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น และรอบดึกนะคะ ตอน สี่ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงเย็น สิบจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอนสี่ทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนเจ็ดโมงถึงบ่ายสองค่ะ และตอนสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึงสี่โมง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนเก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ ตอนบ่ายสอง และตอนสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอนสิบโมงถึงหกโมงเย็น มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมง สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ตอนแปดโมงเช้า และตอนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น มีฝนนะคะ ที่อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึงสี่โมง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนเก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ และก็ตอนสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมง ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงสี่โมงเย็นและหกโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอนเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงเย็น ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตั้งแต่เช้าตอนตีห้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ และตอนสองทุ่มถึงห้าทุ่มด้วยค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็จะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย